อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ Cyansky นะครับ Vanguard นะครับนะเป็นไฟฉายตัวหนึ่งที่มีความประหลาดก็คือมีรูปทรงนะครับคล้ายๆปืนนะครับนะสไลด์เลื่อนได้นะครับนะอ่าตัวนี้ผมได้มานะครับฟรีนะครับจริงๆไม่ต้องรีวิวก็ได้ ผมได้มาจากการไป ร่วมตอบคำถามอยู่ในเพจของ Cyansky ครับเขาจะมี Giveaway ก็คือแจกไฟฉายฟรีสำหรับคนที่ไปเข้าร่วม เช่นโพสต์รูปภาพตอบนู่นตอบนี่แชร์โพสต์เขาอะไรประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้มีเฉพาะค่ายนี้นะครับทุกท่านถ้า ลองไปลองทำดูก็ได้นะครับแต่ละค่ายเขาจะมีเพจแล้วก็ชอบแจกของนะครับถ้าเกิดโชคดีมันก็ได้อย่างตัวนี้ผมโชคดีนะผมได้มานะครับแต่ว่าก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะผมมีช่องด้วยกันมั้งนะเขาก็เลยให้มานะครับก็เป็นไฟฉายที่มีทั้งเลเซอร์เขียวนะครับแล้วก็ แสงขาวนะครับตัวนี้จะเป็นหลอด เอส เอฟ ที สี่สิบ นะครับนะ หกพันห้าร้อย เค นะครับ ถ้าให้ผมพูดตรงๆนะ คือ มันก็ดูสวยเหมาะสำหรับเป็นของสะสมของ ใครที่ชอบไฟฉายแนวสะสมอย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าจะเหมาะนะครับแต่ว่าถ้าถามเกี่ยวกับผมเองเนี่ยมันไม่เหมาะกับผมเพราะว่าผมลุยป่านะผมอยู่ในป่าตอนนี้ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยนะครับใช้ลุยจริงไม่ได้เพราะว่าการกันน้ำไม่มีเลย นะครับการกันน้ำไม่มีเลยมีแสงพุ่งกับแสงเลเซอร์เขียวอันนี้มีประโยชน์อยู่นะครับแต่การกันน้ำกันไม่ได้นะครับชาร์จ ยู เอส บี ซี แบตเตอรี่ตัวหลักเนี่ย น่าจะเป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับนะข้างในแต่ว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็มีแบตเตอรี่ตัวรองเหมือนกันนะตัวนี้นะครับนะตัวนี้ถอดได้นะครับถอดได้เป็นลูกเล่นเหมือนเหมือน เหมือนคัดปอกปืนออกมาประมาณนั้นนะครับนะเป็นแบตหนึ่งหก หนึ่งหกอ่า หนึ่งหกสอง มันเขียนว่าอะไรหนึ่งหกสองแปดศูนย์เนี่ยนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับนะ ตกดินไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าลักษณะของการเลื่อนสไลด์ถ้าขี้ดินเข้าเนี่ย game over แน่นะครับ แต่น่าจะถอดได้ดูแล้วนะครับเนี่ยมันมีน็อตตรงนี้น่าจะถอดออกมาเปลี่ยนแบตได้นะครับนะถ้าเกิดว่าแบตมันเสื่อมจริงๆนะครับนะทำนองนั้นนะครับ เอ่อ ก็ส่วนตัวผมมันไม่เหมาะไปลุยป่านะ ถ้าใช้แถวในบ้านอะไรพวกนี้ของสะสมโอเค นะครับ นะของโชว์อะไรพวกนี้พอได้นะครับ เลเซอร์เขียวแรงดีครับเปิดให้ดู นะ เลเซอร์เขียวก็แรงดีนะครับค่อนข้างแรงมากเปิดกลางคืนเนี้ยเห็นเป็นลำตรงเลยนะครับแต่ว่าเลเซอร์เขียวเขาเนี่ยมันเหมือนจะแบบเอาตรงๆนะ คือเบี้ยวติดไปซ้ายนิดหนึ่งนะครับนะเบี้ยวติดไปซ้ายนิดหนึ่ง แล้วก็แสงขาวนะครับแสงขาวมันนี่อมเขียวนะ นะครับหลอด เอส เอฟ ที สี่สิบ แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่แบบ แบบขาวดีเท่าไหร่นะครับมันติดไปเขียวนิดนึงนะครับนะติดไปเขียวนิดนึง นะก็ ทำนองนั้นนะครับก็แสงขาวกับเลเซอร์เปิดพร้อมกันได้นะครับไม่มีปัญหานะครับนะ โดยรวมก็ถ้าพูดถึงความสว่างคงที่อะไรพวกนี้ของหลอดหลอดขาวเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่นะครับแต่ว่าโทนนั้นติดเขียวนะครับนะ โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่ ประสิทธิภาพผมว่าโอเคอยู่แต่ว่าถ้าจะเอาไปลุยไม่โอเคนะครับ ก็เหมาะสำหรับ สะสมนะครับใครที่ชอบอะไรแปลกๆนะครับนะแต่ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจจุดประสงค์ของการ ผลิตไฟฉายตัวนี้มาเหมือนกันว่าโอ้มันผลิตขึ้นมาทำไมนะครับนะล็อกได้ด้วยนะครับล็อกปุ่มได้อยู่แต่ว่าก็ นะอันนี้ก็โชว์ให้ดูคร่าวๆนะครับนะ คือ มันจะพกออกไปลุยก็ไม่ได้นะครับนะพกได้แค่โชว์อย่างเดียวนะครับนะอันนี้ผมก็วิจารณ์ตรงๆเลยนะนะครับว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผม เอ่อมันไม่สอดคล้องกับการใช้งานผมก็ไม่ซื้อนะนะครับผมไม่ใช่ collector พวกนักสะสมด้วยนะครับนะแล้วถ้าสะสมผมก็ไม่สะสมพวกแบบนี้ นะครับผมจะสะสมพวกที่เป็นแบตเตอรี่ได้ทำนองนั้นนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านก็คงมีประมาณนี้ครับเกี่ยวกับ Cyansky Vanguard นะครับนะไม่แน่ใจว่าวางขายหรือยังแล้วก็ราคาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับนะ โอเคนะครับก็คงมีเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับจะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ